รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไอ้ศพไปลีสัตว์เอาศพไปลีเฮีย ไปเอาศพไปลี
ตาไฟอะลุงแล้วมันบัฟผมอยู่ในไฟนั่นน่ะ
ใช่เหรอมึงไปด้วย
ไปช่วยรีเปย์ที่บ้านให้มากำลังกลับบ้าน
รีบไปตำรวจนะ
รอเลย
เอาที่ไหนพี่จิ๋วของแจ้งเลย
เอ่อเรเบลล่าง เดี๋ยวพี่ดึงให้ไม่เป็นไร
ใครอยู่บนเขาโคเคนบ้าง
อยู่ไหน
อยู่ครับบัง
เออมาตามนายอยู่ ตามอยู่
เรื่อย
กำลังถึงบ้านไปกำลังถึงบ้าน
ต่อหน้าอินเวน
ตอนนี้นายอยู่แถวหน้า
เวทไหมมือเปล่าอ่ะ
เออเราอุ้มตอนกี่โมงอ่ะ
หลัง
ห้าพี่ไม่เกินห้าห้า
ไหนไหนหลุดไหมแตกไหมไหนแตกไหม
เออแตกแตกแตกครับลุงตอนนี้อยู่
ไหนไปเรื่อยน่าจะได้เข้าบ้านได้อยู่
เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ร้องคุยแล้วกันจ๋าเหี้ยกูเล่นลิเกไม่ชอบหรอ
ไปบ้านจัดเหรอพี่
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเปย์เดี๋ยวกูช่วยรีที่บ้าน
เอาไม่ตาย
กลับบ้าน
มาแล้วนะหน้าบ้านอินเวน
ใครวะเนี่ยไอ้แฟงเหรอไอ้แฟงเอาศพไปดิสัตว์ อุ้มหน่อยดิมึงอ่ะ อีโมได้สวยอีโมได้สวย
เอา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 ศพมารีดิเอาศพมารีดิ
ได้ได้เดี๋ยวกลับบ้าน
เอาศพกลับไปรีครับ
มีเป้
มีพวกมันอยู่โรงพยาบาลสองตัวนะที่ยัง
รู้เรื่องรู้เรื่องพี่รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไอ้ศพไปลีสัตว์เอาศพไปลี เฮีย ไปเอาศพไปลี
ตาไฟอะลุงแล้วมันบัฟผมอยู่ในไฟนั่นน่ะ
ใช่เหรอมึงไปด้วย ไปลี ไปบอกตาไป ตาไป
เฮ้ยใครใครจะรีรีห่อเอาเอาศพผมไปเดี๋ยวผมไปรีให้
มารีพี่มาเวทมา เอา
พี่เต๋อ
เอาศพมาพี่
เอามามามาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไอ้สัตว์โง่โง่ชิบหายเหี้ย
มันร้อยผักตาไฟ
โอ้โห
ตอนกูจับบาเช็คกูฆ่าพวกมึงได้เป็นสิบอะกูบอกเลยควาย
เฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยเอาออกไปก่อนดิตำรวจมาเอาออกไปก่อนดิตำรวจมาเฮ้ยใครศพทิ้งไว้เนี่ยเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนออกไปก่อนก่อนตำรวจมา
เพื่อนตายช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิไอ้เนิร์กตายช่วยไอ้เนิร์กหน่อยเนิร์กตายเนิร์กตายมีศพด้วย ตายพี่
กำลังกำลังมาชุบน้องครับ
เฮ้ยใครทิ้งศพไว้อะมึงอย่าทิ้งศพไว้ดิ เฮ้ยใครทิ้งศพไว้อะ
ตายลงเนิร์กตายครับไม่รู้โดนอะไรครับ ชุบเนิร์กตาย
ใต้บันไดอะศพใคร
อีกอย่างนะกูไม่เล่นขยะขยะมึงหรอกไอ้ควายสัตว์
เวทมาเวทขึ้นมา
หลุด
เห็นเปอยู่ข้างล่างอ่ะ เฮ้ยใครใครหอบ
เฮ้ยมึงดูดิไอ้ศพมึงดูดิศพไหนไอ้นี่อ่ะไอ้เหี้ย
พี่พี่โทพี่พี่พี่ปล่อยเลย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอาไปเลยดู
เอาเอาห่อไปดิเอาห่อไปเอาห่อไป เอาครับ
ข้องใจคุยแหละ
พวกมันก็มีคนด่าไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงมึงข้องใจคุยนะกะอ้าว
ไปกันส้นตีนนะ
เหี้ยไม่ได้พูดเหี้ยสักคำ
ห่อดิห่อดิ
คุย
มามาผมมีห่อให้ผมมีห่อ
สัตว์
ไทยไทยถือเปไว้
ไม่เต้นมันชบ
มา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 
ถอย
เฮ้ยมึงมึงรอเล่นกับลุงก่อนดิมันเอาศพนี่นี่ไปก่อนเด้อ
เออปล่อยมันเนอะไอ้สัตว์
สัตว์ไปไปตัวอย่างฟรีเหี้ย
มาศพเร็วมาศพเร็วมาศพเร็ว
เว้ย
ลุงลุงสับแล้ว
เป๊ปมาส่งไปพี่เป๊ปพี่เป๊ปเป๊ปมาส่งไปเป๊ป เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
มีห่อกูมีห่ออันนึงในตัว
ครับลุง เหี้ยอะไรเหี้ยขยะเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรกระจอก อะไรเหี้ยขยะเป็นเหี้ยอะไรไอ้ชั้นต่ำผีน้ำคุยอะไรกระจอก
เดี๋ยวห่อเอง
อ๋อผมช่วยมาต่อผมช่วยมาต่อ
รีบรีบไปเพื่อนออกนะมันเยอะจัดเลยรีบรีบเพื่อนออกนะรีบไปเพื่อนออกนะ ชุบเลยเร็วชุบเลย
เป็นวันที่ดีขอให้เป็นวัน
รีบออกนะรีบออกนะรีบออกนะศพไปรีบออกเลยนะ เยอะจัดเลยตำรวจบุกเข้ามาทีเดียวออกไปเลยเป๊ป
รีบไปเป๊ป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เกิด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  เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่มีปัญญา
รีบไปเอามารีบเข้ามารีบเข้ามาไทยรีบเอาศพไปมึงเอาเข้าไป
เว้นห่อดิ
เอาดีห่อให้
ช่วยไม่ลง
มึงเอาไปเลยเพื่อนไอ้นี่เยอะแล้วเร็ว
ได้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 
พี่ไทยอุ้มไปเลยพี่ไทยอุ้มไปเลย
ๆตำรวจเข้าบ้านมาแล้ว
ดิไอ้เหี้ย
ล็อกประตูได้เถอะล็อกประตู
ประตูด้วยประตูด้วย ก็ต่อยเลยนะต่อย
พี่ต่อย
ต่อยตาม
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ต่อยต่อยเธอต่อยเลย
เดี๋ยวกูห่อเอง
ได้ครับลุง ไม่ได้ตัวมาดิ เดี๋ยวลุงเลียครับผมอุ้มเองครับลุง
ชุบเลยเวท รีบไปเลยเถอะรีบไปสั่งคนหน่อยรีบไปสั่งคนหน่อยอย่าให้อยู่บ้านนาน โอเคไม่เป็นไรเวท มีพลาดกันได้ มากินยาเวทมากินยามึงเล่นเลยกินยา โง่จัดมึงรู้จักไม้สองโนหนึ่งป้ายสัตว์ รู้จักเปล่าไอ้เหี้ย
ลุงเอาไหมครับหรือว่าให้ผม
มึงมึงเอาเลยมึงเอาไปเลยมึงเอาให้คนอื่นก็ได้ ตำรวจตีบ้านแล้วเวท
ทุกคนเอาตัวรอดมาหน่อยด้วย ไม่มีใครช่วย
ตำรวจยังไม่ตีตำรวจยังไม่ตีตำรวจไม่ตีตำรวจไม่ตีตำรวจไม่ตี
ไม่ตีใช่ไหมครับ
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี
สวยสวย
แต่มันพร้อมที่จะตีอ่ะเพราะมาอยู่ในบ้านเราประมาณบ้านเราสิบคันอ่ะ
เอาอาคารแล้วอาคารเอาไอ้เหี้ยกูบอกว่าล้างอาคาร
ไปแล้วพี่ผมสวนพี่ผมสวน
เออเออเอออย่าจัดเอออย่าจัดกูตึกคันแล้วก่อนนะ
ไม่มันเอาพี่หมดเลยพี่เซิร์ฟไม่เอาผมเลย
กูรู้แล้วฮอแดงอยู่บนหัวกูไอ้โง่
พี่สวนเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยประตูพังอ่ะประตูพังอ่ะ
เฮ้ยช้า
มาตีประตูพัง
กูรอให้กูรอให้เยอะจัดเยอะจัด
พี่สม
พี่อยู่ไว้พี่อยู่ไว้พี่ชาย
ไหวไหวทั้งวันยังได้ ทั้งวันยังได้เซิร์ฟ
ไอ้ที่อุ้มศพอยู่ไม่ต้องไม่ต้องโฟกัสอะไรทั้งนั้นเลยด้วยอุ้มไปเลยนะ
ทั้งวันยังได้ทั้งวันยังได้
หมดไม่มีทางจับพี่ได้พี่เราจะเกมทหารนะ
เกมเกมแถวบ้านอีเวนต์นะเกมแถวบ้านอีเวนต์
ทหารอ๋อ
บ้านเขาได้บ้านเขาได้บ้านเขาได้เขาได้คันคันหนึ่งถึงสองคัน จริงเขาได้เขาได้แต่ว่ามันโถมเลยรอลงรถคนนึงเฮ้ยลุงทอมรอรอลงรถ ไม่มึงเข้าได้มึงเข้าลงรถได้ปุ๊กแล้วมึงก็ออกไปเลย ลุงทอมรอปิดประตูลงได้มึงอยู่
ไม่ได้แล้วผม
เกมแล้วไง
อำนวยมีญาติคันหนึ่งนะ
รอเคลียร์บ้านให้ครับโอ้ยไอ้เหี้ยรีโมท
เธออยู่ปะ
ครับพี่เชลีฟว่าไงครับพี่
ล้านกว่าล้านกว่าล้านกว่า
เข้าบ้านได้เซิร์ฟเข้าบ้านได้
โอ้ย
ผมผมอุ้มอยู่พี่ผมอุ้มอยู่เราอุ้มมาหลายคนพี่เชลีฟ
มือตอนนี้ศพเต็มนะ
ใช่ศพเต็มมือเลยพี่พี่เชลีฟ
เอ้ยแล้ว
กูคุมบ้านอยู่คุมบ้านอยู่
อยู่เมืองบน
ไอ้ศพมาสามร้อยโลมาปิดดิ
ที่บ้านนะพี่
มาปิดไอ้นี่ดิ
มึงมึงคือโซนไหนวะเนิร์ก
เขาผีนะอยู่เขาผี
เอาสามร้อยโลมาปิดหลังบ้านหน่อย
ไปแต่เอาผมไปลงเอาไปแต่
มึงกลับบ้านได้เซิร์ฟกลับบ้านได้
อยู่เขา
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมโดนไปแถบเลย
กำลังขึ้นเขาโคเคนกำลังขึ้นเขาโคเคน
ติดคุกแล้วครับ
ดีจีป่ะพี่โชคใช่
ใช่ใช่
โคเคนตอนนี้มีห้าเคสนะ
ยังอยู่ใช่ป่ะเวท
มีมันแท็กผมแทนแล้วแหละ แต่ผมแท็ก
เพราะรถพี่แรงจัด
ใครหื่นขึ้นมา
มามาตั้งใจเพื่อนตั้งใจเว้ยตั้งใจเว้ย
อาข่าวอากินะ
ตั้นตั้น
ถูกปะ
ผมว่าฮอเขียวมันบินมาโคเคนแน่พี่
ดึงผมดึงฮอเข้ามาในเมืองนะพี่
เคเค
เอ้ยมึงมึงเห็นบ้านไอ้ที่ใครเซอร์ป่ะบ้านบ้านมันล็อกนะเว้ย
ปิดไปเลยปิดไปเลย
ข้างบ้านเข้าบ้านแม่งได้นะ
ฮอเขียวจะมาโคเคน
เรื่องอยู่นะฟรีอยู่นะ
ถ้าเมื่อกี้เพื่อนบอกว่ามันอยู่เขาหน้าบ้านใช่ปะ
ฮอไม่มาก็ฟรีเลย
นี่มันชอบเล่นโคเคนพี่